สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านกร่างแคมป์นะครับ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศแล้วก็ผมจะพาชมลานกางเต็นท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูผีเสื้อผีเสื้อในฤดูกาลนี้นะครับ เดือนมิถุนายนว่าผีเสื้อจะเยอะมากน้อยแค่ไหน แต่เราจะไม่ได้มากางเต็นท์นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ผมกางเต็นท์ที่ลานเอกชนด้านล่าง แล้วก็ขับรถขึ้นมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เก้าโมงครึ่ง ก็เห็นมีนักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์ทิ้งไว้ น่าจะล่องลอยจากเมื่อคืน ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศลานกางเต็นท์ แล้วก็เหมือนรีวิวลานกางเต็นท์ไปในตัวนะครับ เห็นไหม จะมีป้ายบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์นะครับ คุณอภัยเดินนำหน้าไปแล้ว ตรงนี้เขาจะมีป้ายบอกว่ามรดกโลกกลุ่มป่าแก่งกระจานนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นลานจอดรถนะครับ ที่เป็นดินเนี่ย เดินชมไปเรื่อยๆเลยสำหรับใครที่มีแผนอยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ชม คลิปผมได้แล้วก็ สำหรับใครที่มีโอกาสได้มาเนาะก็ รับชมคลิปผมได้เช่นกันครับ ผม จะถ่ายคลิป ให้ ได้ความรู้สึกเหมือนเพื่อนๆมาเที่ยวเองเลยนะครับนี่เป็นลานกางเต็นท์ จะมีศาลาศาลาพักให้นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ ด้านข้างเป็นลำธารนะครับเพื่อนๆ ด้านข้างเป็นลำธารอ๋อน่าจะเป็นจุดให้ทำอาหารนะครับ เย็นเนาะไพ ด้านล่างนู้นนะมันจะเป็นลำธารนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะเดินพาเพื่อนๆไปชม ฮะเดี๋ยวเดินเลาะชมลานกางเต็นท์ไปเรื่อยๆนะครับ ป้ายเขาเขียนไว้ว่าอะไร เขาบอกว่าอันตรายสัตว์ป่าอาจมาเยือน อย่าเก็บอาหารในเต็นท์หรือใกล้เต็นท์ เอ่อโอเคแล้วก็ขยะเนี่ย มันเป็น สิ่งที่ฆ่าธรรมชาติและสัตว์ป่าเราก็พยายามเก็บ เก็บ ขยะทุกชิ้นที่เราเอามานะครับ กลับไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ธรรมชาติเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ให้เราได้เที่ยวต่อไปนะครับ ลานกางเต็นท์ค่อนข้างสวยเลยครับเพื่อนๆ เดินล้อมาตรงนี้นะครับ จะมีทางเดินลงไปตรงลำธารได้ครับ เพื่อนๆเห็นปะ เออรอยนักท่องเที่ยวเดินไปจนลื่นเลยอะ ถัดมาด้านนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ ถ้าเราอยู่ริมๆเนี่ยก็จะได้ร่มเงาของต้นไม้นะครับ แต่ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมแล้วก็มีเพื่อนมาอยู่สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ก็หลังจากที่ผมได้ชมคลิปหลายๆท่านนะบางบางท่านเวลามากางเต็นท์ที่นี่ก็อาจจะเจอสัตว์พวก เอ่อหมี หรือสัตว์อื่นๆนะครับ มารบกวนหรือแย่งอาหารได้นะครับ ถ้าเราเก็บอาหารไม่มิดชิดเนาะก็ มากางเต็นท์พักผ่อนด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ดูแลทรัพย์สินของท่านให้ดีนะครับ พาชมรอบๆเลย คือป่าอุดมสมบูรณ์มากครับเพื่อนๆ ก็ใครอยากได้ แอเรียไหนก็ลองชมคลิปผมไปก่อนได้นะเอออันนู้นก็กางได้ ส่วนฝั่งด้านนู้นเห็นไหมเป็นอาคารสีส้มๆก็คือห้องน้ำครับ ห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนั่นเองครับ เดี๋ยวพาเพื่อนเพื่อนๆไปชมห้องน้ำหน่อยละกัน ห้องอาบน้ำ แยกชายหญิง ห้องน้ำก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ที่ซักล้างหรือเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับถ้าใครกางเต็นท์ตรงนี้ก็ห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเลย พาไปชมห้องน้ำกันหน่อยครับ อันนี้เป็นฝั่งของผู้ชายนะครับ โถฉี่ผู้ชาย ห้องน้ำ ก็จะมีเป็นโถนั่งยองกับ ไอ้โถนั่งที่คล้ายๆชักโครกอะครับ มันอยู่สองแบบ ส่วน จุด จุดนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นที่อาบน้ำ อ๋อ ก็เป็นห้องน้ำด้วยนะครับ ก็ ลอง พิจารณาเอาว่าจะกางตรงไหน แล้วก็จะได้เข้าห้องน้ำแบบใกล้ๆนะครับ ห้องน้ำก็ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มนะครับ อ่า ก็เป็นกติกาของลานกางเต็นท์ทั่วไปนะครับ เราก็ต้องทำตามกฎเนาะ ชมกันต่อไป ลานกว้างๆเลย ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปคร่าวๆสำหรับ จุดที่ ให้นักท่องเที่ยวได้กางเต็นท์สำหรับที่บ้านกร่างแคมป์ แล้วสำหรับห้องน้ำนะครับ จะมีตรงนี้อีกนะครับ เนี่ย แผนกล้องให้ดูเห็นปะ ตรงนู้นก็จะเป็น ห้องน้ำอีกจุดหนึ่งก็แล้วพร้อมที่จอดรถ มันจะมีที่จอดรถที่เขา จัดไว้ให้นะครับ ก่อนจะไปตรงจุดอื่นนะครับ เดี๋ยวแผนกล้องให้เพื่อนๆดู จุดกางเต็นท์หรือลานกางเต็นท์แบบกว้างๆกัน โอเค ดูเลยครับเพื่อนๆประมาณนี้ค่อนข้างกว้างเลย แล้วมันจะมีบางจุดก็ไล่ระดับกันไปอ่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบโซนไหนนะครับ นี่ก็ไปถึงตรงนู้นอ่ะ ตรงที่ผมพาไปดูห้องน้ำเมื่อสักครู่นี้ ถัดจากลานกลางเต็นท์นะครับ ทาง ด้านซ้ายถ้าเราขับรถเข้ามา ก็จะมีลำธาร เจ้าหน้าที่บอกว่ามีผีเสื้อด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เดินมา เราก็ถึงตรงลำธารแล้วนะครับ ก็จะมีผีเสื้อ มีปลาด้วยครับเพื่อนๆ ปลาเล็กปลาน้อยไม่รู้ปลาอะไรนะครับ เห็นปะ ปลากินขนมปังเต็มเลย ให้เพื่อนๆดูธารน้ำไหลนะครับ ก็จะมีปลา น้ำใสมาก
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตรงนี้เยอะเลยอ่ะ
ก้อนอะไรอ่ะก้อนขนมปังเหรอ
ใช่ มีคนเอาอาหารมาให้
เอาหนุ่มน้องน้องเขาให้ขนมปังมากินอ่ะ
อือหือกินอย่างอร่อยอร่อยเลย ผมสังเกตผีเสื้อที่นี่นะครับ มี เออเขาเรียกอะไรล่ะ คือสีเขาแบบจะสวยอะ ซึ่งเราจะไม่เห็นจากข้างนอกนะ ซึ่งสีเขียวๆแบบนี้ผมไม่ค่อยเคยเห็นเลย น่าจะเป็นเฉพาะที่เนาะไผ่เนาะ
น่าจะ สีน้ำเงิน
อืม
แต่เราต้องเดินข้ามไปข้ามไปว่าใด
สำหรับผมสองคนนะครับ ไม่ได้มากางเต็นท์ที่นี่ แต่เราก็มานั่งปิกนิกทานอาหาร เช้ากันครับ นี่ก็บรรยากาศดีเลยทีเดียว
ทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรอะไรนะกะเพรา
อืม กะเพราไก่ เฮ้ย ท้องร้อง
<laughs>
<laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ร่มรื่นเสียง น่าจะเป็นชะนีปะ
หนูว่าน่าจะชะนีไม่ใช่หมี
ไม่มั่นใจนะครับ เพื่อนๆลองฟังเสียง อ่า ในคลิปวิดีโอดู
ไม่ไม่
คือ
ชะนีก็ต้องร้องอีกอย่างหนึ่ง
ไม่มั่นใจก็เราไม่พูดดีกว่า แต่น่าจะมีเสียงสัตว์ที่ เอ่อ ประเภทเดียวกับลิงอ่ะ แน่ๆ แต่ไม่แน่ใจว่าอะไรแน่ เพราะผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงเนินที่มีลานจอดรถแล้วก็มีห้องน้ำ และก็จะบอกเพื่อนๆว่าที่นี่มี อ่า ร้านขายอาหารด้วยเป็นร้านสวัสดิการของที่นี่นะครับ จากจุดแรกที่ผมถ่ายคลิปไปดูตรงตรงป้ายบ้านกร่างแคมป์นะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศลานกางเต็นท์เนาะ ตรงนี้ก็เป็นเนินที่เจ้าหน้าที่อยู่นะครับ อ่า ตรงตรงตึกสี อ่า ออกน้ำตาลน้ำตาลตรงนู้นก็เป็นแบบ แสดงนิทรรศการต่างๆ แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่อยู่ แต่ตรงนู้นนะครับ เห็นปะ ตรงนู้นมันจะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะ ถ้าเกิดว่า ใครอยาก ทานอาหารหรือไม่ได้เตรียมอาหารมาก็ลองเข้าไปติดต่อดูนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศ บ้านกร่างแคมป์ก็ประมาณตามที่เพื่อนๆเห็นตามในคลิปเลย ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ รถผมเป็น รถอ่าธรรมดานะ ไม่ใช่โฟร์วีลก็จะไปขึ้น อ่าตามจุดที่สูงๆไปดูบรรยากาศดีๆ แล้วก็ผีเสื้อเยอะๆไม่ได้ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยสำหรับใครที่มีรถโฟร์วีลเนาะ ก็ถ้าใครมาเที่ยวมีโอกาส ไปชมบรรยากาศดีๆด้านบนได้นะครับ เอ่อที่อ่าพะเนินทุ่งก็ ขึ้นต่อไปอีก ถ้าใคร อ่าไม่มีรถมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือมีมีมีรถเช่าอยู่ ก็ลองติดต่อทางเจ้าหน้าที่ดู ว่าอ่าเช่าขึ้นไปเท่าไหร่เนาะ อ่าก็นี่นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่านี้มันวันธรรมดาเนาะ เพื่อนๆเห็นบริเวณนี้ไหมครับ เป็นจุดที่อยู่ข้างทางด้านซ้าย ก่อนที่เราจะกลับนะครับ จากบ้านกร่างแคมป์ ซึ่งแฟนผม มองมาเห็นพอดี จะเป็นคล้ายๆจุดที่เป็นโป่งผีเสื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเหมือนไปรอย รอยสัตว์มาเล่นกันนะ แล้วก็ผีเสื้อค่อนข้างเยอะครับตรงนี้ เห็นปะสวยๆทั้งนั้นเลย หลากสีสันมาก นี่ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆ นี่ ค่อนข้างเยอะเลยแหละ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเห็นนะภายในกล้อง แล้วจะมีตัว คล้ายๆชันโรงแล้วก็ พวกแมลงอื่นๆน่ะมาตอมเต็มเลย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ แต่พอดี เวลามันสายไปนิดนะครับ ประมาณสิบโมงครึ่งแล้วถ้าเช้ากว่านี้น่าจะ น่าจะมีผีเสื้อเยอะกว่านี้ โอเค ถือว่าไม่ผิดหวังครับ ถึงแม้จะไม่ได้ดูผีเสื้อเยอะๆ แต่ก็ พอให้ได้ชมครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับความสนุกสนาน แล้วก็เป็นแนวทางในการที่จะมาเที่ยวนะครับ ดูคลิปผมก่อนก่อนที่จะมาเที่ยวเนาะ เพื่อเป็นข้อมูล เวลามาแล้วก็จะได้แบบว่ารู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็จะได้สะดวก มากขึ้นไม่ต้องหาข้อมูลเองนะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูว่าผมจะไปเที่ยวไหน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ